สวัสดีทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Squad กับเซิร์ฟเวอร์ไทย Infinity นะครับ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่ได้สนับสนุนความรุนแรงแต่อย่างใด ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปลุยกันเลย
แมวดำยิงใครอะ
ปะทะ มีตัวแอบอยู่
ธงลม 15%
เคลียร์ไหม
เคลียร์ละเคลียร์ละ มันขึ้นมาจากในท่อ
พื้นที่ปลอดภัยเคลื่อนที่ต่อได้
ธงขาวแล้วครับ
โอ้ในท่อโคตรมืดเลยไม่เดินไปดีกว่า
แมวดำยิงไปยัง มีสบายนะ
ยัง
แทงไม่มูฟ12นะ
ธงขึ้น 50% 3 ขีด ได้ยินเสียงแท้งใกล้ๆในพื้นที่บริเวณรอบธง
น็อตเวสน็อตเวส
ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
มูฟ2อ่ะอยู่กับ12ในแทงอ่ะ
โอเครับทราบ
ชาลีชาลีแทงแทงแทง ชาลี
แทงหน้าผมแทงหน้าผม
ตรงถนนนะ
ธงขึ้น 90%
โดนไปหนึ่ง
มีใครอยู่ใกล้ตอนนั้นบ้างครับ ฝากชุบนะครับพอดีครับ
ผมอยู่ใกล้วาร์ปอย่าง
ฝากชุบนะครับ
รับทราบ
ขอบคุณครับ
เอาเลยบอกสนับสนุนที่จัดเลยจัดเลย
ตรงมูฟK21 มันยิงกดอยู่อ่ะ
ชุบได้ไหม
เขาอยู่บนบ้านเดี๋ยวผมจะลองไปชุบให้
โดนยิงนะ
ป้อมปิดป้อมปิดมาชาลี
ผมดาวอ่ะดิ ชุบไปใจอยู่
เสียงรถโคตรดัง
มันคือเสียงแท้งใช่ไหม
ใช่ใช่มีแท้งคันหนึ่งด้วย
ใช่ใช่
แล้วก็ป้อมปิดด้วย
ต้องการรายละเอียด
ได้ครับมันเรียกฮะ
แท้งชาลีนะแท้งชาลี
เดี๋ยว แอบเลยรีบวิ่งไป
แทงแตกนะครับใช่ไหม
แท้งยังอยู่แท้งอยู่ ไม่รู้มันตีนแตกไหมเห็นมันจอดนิ่งๆเนี่ย
ใช่ใช่เขาบอกว่าแตกแล้วแตกแล้วอะไรเลย
โหมีป้อมปิดมาเสริมอีก
รถเขาเยอะมาก
ใช่ใช่ ชาลีมี2คันเลยแทงกับป้อมปิด
มา ครับผมมาได้เลย ขอ
แสดงว่าแทงเครื่องดาว
กำลังไปจ่าย
สามารถไปวาง C4 ได้
ครับผม
โลจิ2แจกกลางทุ่งเลย
ไอ้ป้อมปิดผมยิงคนเขาตายไป2คนแล้วเขาลงมาซ้อม
สวยครับสวย
เหลือคนปืนคนหนึ่งนะคนปืนคุมอยู่
คนละครึ่ง
วางได้ยังอ่ะ
เรียบร้อยเรียบร้อย
ไปแล้ว
ไปกลับไปกันแหบกันเดี๋ยวกันแหบไปทุกคนรู้แล้ว
แทงแตกเลยพี่
แทงยังอยู่แทงอยู่ที่เดิมเลยชาลี
ไอ้ mark แทงหน่อยดิ
ชาลีชาลีชาลี มี2คันอ่ะป้อมปิดอ่ะแทงชาลี แทงเขาซ่อมเสร็จแล้ว แต่ป้อมปิดยัง อยู่นิ่งๆ แทงเขาออกไปแล้วนะเหลือแต่ป้อมปิดชาลี
ตรง
mark แมนเต็มเลยว่ะ
ถ้าวิ่งไปตรงธงอ่ะมีตัวดักอยู่ ต้องวิ่งอ้อมตรงสองไป
ไม่รู้อ่ะดิ ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็แล้วก็ได้
ป้อมปิดกำลังซ่อมนะ ใช่ตรงที่เพื่อน mark เลย ทำไมคนมันเยอะจังอะ ไอ้ตรงป้อมปิดนี่มีศพอยู่2ศพแล้วยังมาซ่อมอีก กำลังซ่อมอีกคนนึงอะ ซ่อมเยอะจัดเลย ชาลีนะชาลี
เหมือนคันนึงมันจะเคลื่อนที่นะ ตรงออฟไอตรงมุมจ่า ไม่มีจุดวิ่งไปหามันเลยอะ ต้องเอา AT ยิงระยะไกล
จ่าโรจิมาเหรอ
ต้องอ้อมมาทางเนี่ยนะครับ
ไปกับจ่านะ
อ้อมมาทางร่องอะแล้วก็มาหาผม
อ่า มีแต่บอกว่าเห็นรถจีนขับมา
วิ่งอ้อมทางมาแฟนนะ
เขาซ่อมเสร็จแล้วนะ
ผมเจอรถจีนกับตัวครับรถจีนศัตรู จริงจริงจริง
มีป้อมปิด2คันเลยตรงชาลี แท็กดาวไปคันนึง
ระวังระเบิดจ่าระเบิดระเบิด
เอาครับ
จ่า
เกือบไปแล้ว
จะระเบิดรถ
แทงมาเสริมอีกคันแล้วชาลี
ไม่ต้อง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  จอดจำพอจอดจำพอจอดจำพอ
เยอะจัด
ไปไม่ได้เลยตรงชาลีอ่ะ
ป้อมปิด 2 คันแทง 1คันนะ
เยอะจัดเลย โอ้
รถไปหรือยัง
ป้อมปิดยังอยู่2คัน มันอยู่ใกล้ๆกันเลยอะ รถโคตรเยอะ
มีใครใกล้ๆไหมครับ
ความหวังดีที่เอ็มจีกับเฮฟวี่แล้วนะ เข้าหาตรงนั้นไม่ได้เลย
ใช่รถเขามาจอด3คันนะตรงนี้ เยอะเกิน
เขาไม่ยอมให้แทงแตกอ่ะ
มีไอ้นี่ไหมมีเครื่องบินมาลูดไหม3คันน่ะ แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ไม่ไหวไม่ไหว
supply นะ
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
mark เลยครับ mark เลยผมบอกให้
ตรงชาลีอะ
ตรงชาลีอะจ้ะชาลี
ตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหม
มีป้อมปิดจอดอยู่
เดี๋ยวผมไม่ใช่
โอเค
supply
ผมโดนแล้วอ่ะ
แทงโดนไปเม็ดหนึ่งแล้วอ่ะ
มีป้อมปิดพังไปคันหนึ่งเหลืออีก1คันแล้วก็แท้ง1คัน
แทงโดนไปเม็ดหนึ่งแล้วอ่ะมีใครไปซ้ำต่อแล้วปะ
ที่ผม
โคตรวุ่นวาย
โอเคครับแจ้งเราไม่มี command
อ๋อ
จ่าขึ้นเลย
เฮ้ยผมไม่เป็นนะดิ
กระสุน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 
ผมฝึกหัด
มันจะโดนไปตามแล้ว
รถเขาเยอะจริงอ่ะ แทงเรามาแล้ว
จะอยู่ตรงชาลีไหม
แทงเรายิงกับแทงเขาอยู่ ชาลี
อุ้ยแทงก็แตก ไอ้ยา
ก็จะแตกได้โคตรเหนียวเลย
เจอ repair station อยู่ตรงผม
พื้นที่ปลอดภัยเคลื่อนที่ต่อได้
แทงเขาชาลีนะอัปเดตชาลีแทง กำลังถอย
ไม่น่ามันถึงอึดอะ repair station เล่นอยู่ตรงนี้เลย
แทงกำลังถอยไปแล้วนะ ถอยไปตามถนนนะ
อยู่ตรงไหนครับ
อยู่ตรงผมผมกำลังขุดออก
ตรงนี้ดักเลยตรงนี้ดักเลย ชาลีดักได้เลยตรงนี้
mark หน่อย mark หน่อย
ชาลีดักได้เลย
ชาลีมีอะไรอะแท้งเหรอ
แทงกำลังไหลไปกำลังไหลกลับแทง
แท้งอยู่หน้าผมแล้วผมแปะ
ครับ
C4 ก่อน
ใช่โหยังเดือด ถึงว่าเขามาซ่อมรัวๆเลยอะ
จะมีรถคันหนึ่งแตกนะ ไม่แน่ใจว่าแตกหรือเปล่าอยู่ตรงที่อยู่ตรงศพผมอะ
เฮ้ยธง
ไฟ
สองคันเลย
เราโดนธงเราโดนธงเราโดน
ไหม้ แทงไฟไหม้
ไม่แตกไม่แตก
ไม่แตกเหรอ
อีกนัดหนึ่งอะต้องอีกนัดหนึ่ง
พื้นที่ปลอดภัย
มีคนลงมาซ่อมอยู่
โอเค
ซัพพลายหมดดีตอนเนี้ย
ใช่แล้ว
ผมเพิ่งขุด repair station มันออกอะมันซ่อมไม่ได้
มีคนมาแปลมาหลัง
สวยอยู่
<laughs>
จ่าลีคิก
เหมือนเสียงรถถังมันถอยนะ ใช่ไหม
มันมีสองคันเลยมีแท้งถอยไปแล้วกับไอ้ป้อมปิดยังอยู่ ป้อมปิดกำลังซ่อมอยู่ แท้งถอยไปแล้ว
มันซ่อมไม่ได้นะมันซ่อมไม่ได้ผมขุดออกไปแล้ว
เขาขุดเรดิโอไปแล้ว
ไม่รู้มันลงมาซ่อมไหมอ่ะเปิดควันแล้ว แต่แท้งถอยไปแล้ว
ฮอแคสเหรอฮอแคส
มีอินฟันมาทางสะพานนะครับผมสองตะคอสนะครับ
ป้อมปิดมันยังไม่พังใช่ไหม K22 อะ
ป้อมปิดยังอยู่ครับ
K21
คนเคลียร์แล้วมาระเบิดได้เลย
ปล่อยให้มันซ่อม
คนหมดแล้ว ผมเฝ้าให้อยู่
ผมวางไม้ไว้ตรงรถมันอะ
อ๋อเออว่ะ
ถ้าไม่ขยับก็
มีฟาร์มจากไหนจ้า
แค่นั้นแหละ
มีฟาร์มมาจากตรงจ้า
ถ้าผมยิงไม้มันจะระเบิดไหม
ตรงสะพานครับ สองตะคอสเขาบอกมา
อ๋อ
ไม่รู้ว่าต้องลองครับ
โอเค
ต้องลองยิง
ไม่ระเบิดแฮะ อ๋อคุณยังไม่ได้ขุด ต้องขุดด้วย
อ่ะถ้างั้นระเบิดมันไม่ทำงานเหรอ ขุดกบขุดลงอะนะ
ใช่ใช่ต้องขุดลงไปในดินด้วย เดี๋ยวผมลองยิงใหม่ดูไม่รู้ระเบิดไหม เฮ้ยโอ้โหมันออกมาพอดี
ไปจ่าสิ
มีตัวเหรอ
ใช่ใช่มีตัวหนึ่งแม่งลงมาเฉย
น่าจะลองเพื่อนน่าจะยิงละ พอดีเลยมาตั้งแหบตรงนี้ได้รีกระสุน
โคตรเดือดอะเมื่อกี้ <laughs> รถแม่งเยอะจัด
รถถัง cover กันแล้วก็มีป้อมปิด cover อีกทีโอ้โห
ขอบคุณครับ
ยิงเสร็จก็กลับไปตรง
ฆ่าแล้วนะตอนนั้นนะ
บ้านชาลี ตรงที่มันยิงกันเดือดๆแล้วก็กลับมา repair ตรงนี้ก็ว่าอยู่
เฮ้ย ยิงไม้มันระเบิดไหมอะเพื่อนวางไว้อะ
ไม่รู้ครับ ลองดู ถอยเลย
หรือไม่ก็ต้องเรียก AT มายิงอะเพราะรถน่าจะโล่งแล้ว ชาลีมาระเบิดรถทิ้งได้นะรถฟรี
จะ จะโลจินโดนเอทีเครื่องแตก
ป้อมปิด
โลจินโดนเอทีนะ
รอเกิด เอา ticket เขา
ใช่ระเบิดได้นะระเบิดฟรีเลย
นั่งรอ
ชาลีชาลี หรือไม่ให้
ขอเสียงน่ารักหน่อย
engineer ไปจบงานก็ได้ <laughs> วาง C4 ซะเลย เกิด HAB เลยเกิด HAB เลย อ้าว ยิงแม่นซะด้วยนะ
ตรงมาผมมีฟานมานะครับ
เดี๋ยวผมไปจบงานเลยครับ เอา10 ticket
ใช่ ตรงชาลีเพื่อนบอกมี infantry เข้านะ ชาลี เฮ้ยมาร์คจ่ามีเข้าด้วยเหรอข้างหลังอ่ะ
ใช่ใช่
นี่ เขาน่าจะตั้งแคปข้างบน จะมาตีธงคืนอ่ะ
เรดิโอมันยังไม่โดนขุดไปเลยนี่ กล่องกระสุนแล้วก็ ไอ้ที่ปฐมพยาบาลมันยังอยู่อ่ะ
ขุดเลยขุดเลย
ตรงนี้3-4 คนเลย
ในบ้าน
โอเคหายไปแล้วเรดิโอหายไปแล้ว
เกิดอะไรขึ้นเคยนโม
สวย
อุ้ยยังไม่พังเลย
แต่พังเหรอ ระเบิดอย่างดัง
สองลูกเลยนะเนี่ย แข่งในวงนี่แหละ
อ้าว รอดวะ
สวยครับผม
นึกว่าจะตายซะแล้วกู
ภารกิจเสร็จสิ้น
กับสวยครับ
คิดถึงวัดนี้จัง
ไม่แปลก
รถเล่นโคตรขี้โม้
ไม่แปลกบอกเลย
ผมไปเก็บ
ทำไมเขาไอพีเขาเหมือนสู้กับแทงเลยเออ
Repair station มันอยู่ใกล้ๆไง มันเลยยิงแตกยากอ่ะ
เกมวางแผนกับมินเก ม เกมไม่เคยทำร้ายใคร มีแต่คนที่ทำร้ายกันเอง